สวัสดีครับ อยู่กับช่วง ผมนอนไม่หลับจากช่อง KizzSteel ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีหนึ่ง ใช่ครับตีหนึ่งมันมืดมากครับ ไม่เชื่อเปิดอ่ะ โอ้โหว่ากล้องกูก็น่าจะมองไม่เห็นนะเนี่ย เปิดไฟหน่อยอุ้ยโคตรสวยเป็นไง โอ้มาอวดแค่นี้หรือเปล่าหรอก หิวว่ะอย่าหาอะไรกินกลางดึกว่ะ มึงนะ ลงไปหาอะไรกินกันดีกว่า โอ้โหเป็นไง เท่ป่ะโอ้โหห้องโคตรเท่เลยตั้งแต่ซื้อมานี่อวดไม่เลิกอะบอกเลย ต้องเปิดไฟ โอ้ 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 my god เปิดประตู โอ้โห ข้างล่างนี่อย่างมืด ไป แล้วก็อยู่กับช่วงไม่รู้จะลงคลิปอะไร เลยมาถ่ายเล่นๆให้คนดู แค่นั้นแหละ แล้วถ่ายติดผีไหมวะ อยากรู้วะ ส่องไปดิ ติดผีไหม ใครเห็นผีนี่ฝากวงมาบอกด้วย อยากรู้เหมือนกันว่าในบ้านกูมีผีหรือเปล่า โอ้ นี่มันห้องครัว โอ้ เปลี่ยนไปเยอะเลยไหมล่ะ โอ้ ขออวดหน่อย เปลี่ยนไปเยอะไหมล่ะ โอเค ทำอะไรกินดีวะเนี่ย มันไม่มีอะไรให้กินเนี่ย ทุกคนอาจจะเห็นว่าทำไมแม่งใหญ่ๆ เพราะกูถือ iPad ถ่ายเลยนะ เมื่อกี้นอนดู YouTube แล้วแม่งนอนไม่หลับ โอเค กินปลากระป๋องดีไหมเนี่ย มีอะไรให้กินไหมเนี่ย หาดิ โอ้ มีมาม่าว่ะ กินแบบแห้งหรือแบบน้ำดีวะเนี่ย ในตู้เย็นนะ ในตู้เย็นมีอะไร ไปดูในตู้เย็นดิ ว้าว เปิดออกมา โอ้โห โล่งมาก ตู้เย็นสุดสัปดาห์ก็โล่งอย่างนี้แหละ เดี๋ยวมันจะเต็มอีกทีคือวันจันทร์ คือออกไปซื้อของไง มีไข่โอ้โชว์ไข่ด้วย โชว์ไข่ ปิดไปเถอะ ต้มมาม่าดีกว่า โอ้ย ท้องร้อง อาจจะพูดเสียงดังไม่ได้นะ พอดี ที่บ้าน หลับหมดแล้วเหลือแค่กู ตอนนี้ กินอะไรดีวะ ปัญหาก่อนนอน กินอะไรดี ทุกคนช่วยโหวตมาครับ กินอะไรดี เรามาเพิ่มความอ้วนกันก่อนนอนเนี่ย กินไอ้นี่แล้วกัน เฮ้ยหรือไอ้หมูสับดีวะ เลือกไม่ถูกอ่ะ กินไอ้นี่แล้วกัน <laughs> กินไอ้นี่แล้วกัน เฮ้ยหรือกินปลากระป๋องดีวะ ก็ช่างมัน ปิดไปเลย เออว่ะยังไม่ได้เสียบต้มน้ำเลย โอ้ยอาจจะเป็นคลิปลองเทคที่นานที่สุดในช่องนะ ปกติไม่ก็ตัดแบบตัดไปตัดมาเวียนหัวใช่ไหม แต่นี่ไม่ครับ ลงยาวๆเลย เสียบ ปลั๊ก มีน้ำปะวะ โอ้ มีน้ำอยู่ ได้แหละ ต้มมาม่าได้ แค่นี้แหละ ว้าว โคตรเทคโนโลยีมีไฟด้วย เท่มาก ที่ซื้อมาเพราะมันมีไฟ โคตรเท่ เราถ้วยอะถ้วยใส่โอ้ยถ้วยใส่อยู่นี่อู้ เปิดมันเลย อันไหนดีวะเพราะเดี๋ยวเราต้อง ต้มน้ำให้มันสุกก่อนอันนี้ไม่เติม ต้องต้มน้ำให้มันสุกก่อนใช่ไหมล่ะแล้วก็เทน้ำทิ้งก็ต้องเป็น ถ้วย หรือเป็นจานดีวะก็ว่าจานก็น่าจะง่ายกว่าป่ะจานไม่รู้ว่ะ ก็เดี๋ยวเราเอามาม่ามาใส่แล้วก็เทลงตรงนี้อุ้ยสกปรกสกปรกสกปรกอันนี้เอาไว้ลองมดนะเผื่อมดแม่งขึ้นไปกินกับข้าวบนอดกินทันทีเลย อู้ปิดเลยใช้ตีนปิด โอ้ยสุกแล้ววะ ต้มสุกแล้วไม่ได้แกะห่อเลยเนี่ยโอ้โหมัวแต่ขี้โม้ อ้าว เอาตัดไปแล้วเรียบร้อยแป๊บหนึ่งเดี๋ยว ปิดกล้องก่อนคัด แล้วก็ยกมาเลย เท ลงไป อย่าให้หก มันจะพอไหมเนี่ย ดูน้ำมันน้อยๆจังเลยอ่ะ ผมว่าผมแย่ละน้ำมันแบบ ตายละก็ อู้ อู้อู้อู้ มีเสียงหมาเห่าด้วย ก็คือ ต้องรอไป จนกว่ามันจะสุกแล้วมันจะนิ่มใช่ไหม ใช่แหละใช่แหละหรือว่าต้องใช้ส้อมช่วยจิ้มด้วยวะอุ้ยนี่ไงนิ่มแล้วอุ้ยแต่น้ำจะหกไหมเนี่ย ถ้าพริกน้ำจะหกไหมอะ ฮะ คุยกับใครเลย <laughs> คุยกับใคร มันก็เริ่มนิ่มแล้วนะแต่มันก็ยังแข็งอยู่อะตรงเนี้ย เห็นปะมันยังแข็งอยู่ ก็กินแบบแข็งๆกรอบๆก็ได้แหละแต่ไม่เอาอะรอมันนิ่มดีกว่า ทิ้งไว้แหละโอเค ในที่สุดเส้นมันก็เสร็จแล้วเหลือแค่คลุกเคล้าให้มันเข้ากันสินะ ต้องมองผ่านกล้องอย่าหกดีอย่าหกดีขึ้นมาอยากจะใส่พวกเนื้อหมูกุ้งหมากาไก่ลงไปบ้างนะแต่แบบเฮียกูไม่มีอะ <laughs> ไม่มีอะไรเหลือในตู้เย็นเลยเว้ย ตอนเนี้ย กำลังจะแตก <laughs> กำลังจะแตกพ่ายแล้วและตามธรรมเนียมก่อนที่จะเอาอะไรเข้าปากและกินให้อิ่มท้องนั่นคือ ดูพี่เอกยังไงเล่า โอเคได้เวลาปิดไฟขึ้นนอน โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ หากชอบ กดไลค์ได้นะ <laughs> ไม่ได้ว่าอะไร บ๊ายบายผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะ